ไหมเนี่ย
โสด
อีกแล้ว
ผมใช้คำนี้เลย
สวยแหละ
ตอนที่โสดใหม่ๆผมถามไอ้เฟยเลยมึงใช้ชีวิตยังไงวะ
เออ เพราะเราไม่รู้จะทำยังไงเออ
ไม่เคยพี่ผมไม่เคยโสดพอโสดมาปุ๊บก็ถามมันทุกวันนี้เข้าใจมันแล้ว
เออ
happy ดี
ยังไง
happy มันพอถึงว่าเป็นที่อะไร
ไอสัตว์อยู่ก็ตดทางจมูก
เห็นไอ้เฟยมันได้แบบออกไปใช้ชีวิตนะไปทำนู่นเฟยจะทำหลายอย่างออกกำลังเล่น
อืม อืม
อืมอืมอืม
กีฬาทำงานนู่นนี่นั่นเปิด
อืม
มันมีเวลาเป็นของตัวเอง
ธุรกิจ
เยอะมาก
มันก็ จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ทำจริงๆ
กูถามจริงลึกๆเนี่ยอยากมีความรักไหม
เหงามาก
อืม
ใช่ไหม
เหงาเหี้ย
แล้วทำไมถึงไม่มีแฟนอ่ะ
เพราะมึงสองคนเป็นคนทำงานหนักมากนะ
พี่ผมไม่ได้จะเป็นแฟนกับใครก็ได้
เราเป็นคนขี้เลือกไหม
เลือกเยอะ
อย่างเช่นผู้หญิงในสเปคที่จะต้องแบบเนี้ยต้องเป็นยังไง
เยอะมากที่อยากเลือก <laughs>
ไม่ใช่สรุปยังไงกันแน่
ไม่ใช่หมายถึงว่าเฟยเป็นคนเลือกเยอะมากหมายถึง checklist
Checklist เยอะ checklist
เออเออ
เยอะ
เช่น
เออ
แม่งต้องเป็นคนที่เข้าใจต้องเป็นคนที่ทำงานเก่งต้องเป็นคนที่แบบ
เออ
รู้ว่านำตอนไหนไม่นำตอนไหนอันนี้คือจากการที่ไอการเป็นคนพูดหรือเพื่อนเป็นคนพูดว่า
อืม เออ
checklist มึงอะประมาณนี้แบบไม่งี่เง่าอะไร
เออเออ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย
มึงสองคนนี้จะคล้ายๆกันนะว่าทำไมจะต้องเป็นผู้หญิงที่รู้สึกว่าต้องทำงานเก่ง
ผมรู้สึกว่าผู้หญิงที่ทำงานเก่งเขามีระบบ1 2 3 4คืออะไรต้องทำอะไรก่อนหลัง priority ชัดเจนแต่ถ้าบางคนที่เขาไม่ได้ทำงานเนี่ยพี่เขาจะไม่เข้าใจระบบเขาไม่เข้าใจระบบเขาจะไม่เข้าใจเรา
อืม
ว่าทำไมเราต้องทำระบบเพราะทีเนี้ยมันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
เพราะเราก็เป็นคนทำงานเยอะเออ
ของมึงเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่
เออ
ใช่พี่เพราะว่าถ้าเหลือสมมุติว่าเราทำงานเยอะๆเข้าแล้วเขาว่างอีกคนนึงว่างเวลา
จะพร่ำเพ้อ
เป็น
หาละ
ของเ
เรื่องแล้ว
เออเป็นปัญหาละ
ขามันจะมีแต่เราไง
เออ เออ
เขาก็จะต้อง need เรา
เออ
พอเราให้เขาไม่ได้ตามที่เขา
อันนี้จริง
need
อืม
แม่งก็เป็นปัญหาพี่
อืม
อืม
แต่ถ้าคนที่เขาทำงานแล้วเขาเข้าใจว่าโอเคเขาแบ่ง priority ถูกว่าเราให้อะไรก่อนแล้วอยู่ตรงไหนเวลาไหนควรเหมาะที่จะมาเจอกันหรือคุยกันหรือให้กำลังใจ
อืม
เออ
กันอ่ะมันจูนกันง่ายกว่า